如果你能把我灌醉，就会知道我想念着谁。如果你也没有人陪，就会明白孤独的滋味。
ตอนนี้กำลังขึ้นกระเช้า ขึ้นกระเช้า
หกหกไป ห้าหกมา
กำลังขึ้นกระเช้าเด้อ นี่นะ
พอดีพอมาหกพอดี
มาเร็วๆ6 โมง
ไม่ต้องรอกันนะคะพระอาจารย์ ค่อยๆค่ะหกนะคะพอหกยังคะ หกลูกพอนะคะ
อีกลูกนึง
พอแล้ว
ได้พอ
เนี่ย
ปิด
กูดูกูดูกูดู โอ้เช้ากระเช้าเล็กเว้ย
เอาที่เขาไป
ซาปามันกระเช้าใหญ่เนาะ
เพราะไอ้ไปเวียดนามนี่กระเช้าน้อยนึงก็ล่ะไอ้ยัง
อันนั้นมัน เวียดนามกลาง
เวียดนามกลางอ่ะมันซ้ำนี่แหละ เขาก็ไปหกเพื่อน โอ้อันนั้นมันตั้ง20ก็ได้เนาะ ถ้าป่า
อากาศไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ อากาศไม่ค่อย work เท่าไหร่
โอ้โหหวาคือไอ้เวียดนามนะ
เป็นยอดแล้วลงแล้ว
ไม่ชันแล้วไม่ชันแล้ว นี่ อันนี้วิวจริง
เดียวกัน
อันนี้วิวจริง นี่วิวสวยอันนี้วิวสวย โอ้เจ้าหูเต้นปับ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 
มันจะว่าไม่สูงนะที่หูดัง
สูงก็
ที่ห้าม ยื่นมือออกไปห้ามสูบบุหรี่
ถ่ายแล้วมันไม่สวยมันแดด
ใครจะไป
ใช่มันย้อนแสง
ห้ามยืนห้ามลุกห้ามลุก
ใช่ให้นั่งอยู่ในที่
ให้
ห้ามขยับ
นั่งดูนิ่งๆ
ขยับเจ้า
โอ้แดดมันส่องย้อนแสง
ห้ามสูบบุหรี่
ห้ามขยับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน หน้าทางนี้
มันเบิดระยะตัว
ให้
มันต้องมีที่พัก
ให้ขามีแรง
ใช่ ทิ้งยาวเลยไม่ได้
แต่โยมว่ามันมีที่เกาะมันดีแล้วไม่กลัว
ดีอยู่ แต่ว่าเขาห้ามขึ้นราวบันไดนี่ไง ห้ามสูบบุหรี่ห้าม อะไรไม่รู้
เฮ็ดแต่เช้ามันบ่หวือหวาเนาะ
แม่น
ก็เลยให้เดิน
ให้เดินชมธรรมชาติบ้าง
ไปเปล่าเนี่ยไปเลยเนี่ย
โอ้โหที่เรามา
หาบ่เจอ คนละเวอร์ชันเลยหาบ่เจอ
桂林山水甲天下。那也比这的不好的，是吧？
我一个啦，这个嘛，
老五，老五出来。
耶！
这要快点，他从在前面就他，从拿到手机。
没到，没到，可以。
干脆这边一点啦。
没站在边上。
站到边上去，这个啊。
เดี๋ยวกำลังทำคอนเทนต์อยู่
ยังยืนกระจกรถจะได้ให้ไล่
นี่กำลังทำคอนเทนต์ยังวะ ถ้า เสียว
10年一个，自愿拍照，自愿购买，谢谢大家的配合。当您需要帮助时，请及时联系现场的
กำลังจะ
工作人员，我们将认真为您服务。欢迎再次来如意峰景区游览。尊敬的各位游客您好，欢迎来到如意峰玻璃栈道景区。为了给您带来美好的回忆，
จะเดินกระจกอีกแล้ว
在最佳的位置帮您免费拍摄一张3寸的钱包相片送给您，同时会出8寸高清相片供您选择。高清相片20元一张，
ที่มาคนละ200 เมตร
自愿拍照，自愿购买，谢谢大家的配合。当您需要帮助时，请及时联系现场的任何一个工作人员，
เดี๋ยวนะ
我们将
เดี๋ยวนะ
จับเหล้าดิ
เออ
欢迎您再次来
แชทเล่าปลอดภัยก่อนนะ
游览。
เออว่าเป็นยังไงเว้ย
玻璃栈道地处较高，请携带好手机等随身物品，谨防掉落。
อันนี้มันยังมีทางยางอยู่ ตายแค่เดียวดอกเนาะมันดอก ย่างผ่านกระจกเด้อ ครั้งแรกของชีวิตเลยเนี่ย ไปเลย ถ้าไม่ต้องมองมันก็ไม่เป็นไรเนาะ
มองก็ไม่เป็นไรแต่มันก็เสียวๆอยู่นะ มันก็เสียวๆหัวใจขึ้นสมองจี๊ดเลยแหละ เรามาผิดทางแล้วเนี่ยเสียวแล้ว
เสียว อย่าเบิ่งที่เบิ่งทั้ง
เสียวแล้ว เอามาผิดทางแล้ว
เบิ่งทั้งภูเขาไว้
โอ้ย เสียวแล้ว
เฮ้ยกระจกหนาจะตาย
นี่แหละเรามาตอนแบบนี้แหละ
Safety safety
เรามาแบบทางที่มัน
Safety safety
เป็นไฮไลท์นี่แหละ
safety safety
ปลอดภัยยังไงเราก็เสียวอยู่ดี
โอ้ถ้าเราไม่ใส่นี่มันจะลื่นเนาะ
มันลื่น
เราไม้เนี่ยถ้าเราไม่ใส่นี่
อันนี้เขากันลื่นมัน
ได้เลยนะ
แค่นี้จิ๊บจิ๊บ ไม่เป็นไร จิ๊บจิ๊บจิ๊บ เอ้ย เส้นทางธรรมชาติ
โอ้เสียว